กะต้ำป๋าค่ำตุ๊ ตอนที่ 1 กะต้ำป๋ามันเป็นลูกแม่ไม้ มันก็เลยมาเป็นขโยมอยู่ที่วัด คอยติดตามปฏิบัติปัดปูตุเจ้า แล้วก็มันก็อยู่เฝ้าวัด เมื่อเวลาตุเจ้าไปกิจนิมนต์ต่างๆ
กระตั้มป๋า กระตั้มป๋าเอ้ย ครับเราเออวันนี้ตุเจ้าจะไปกิจนิมนต์เลยป่ะเพื่อคิงเอาผ้าสบงล้างกาไปซักแล้วก็ไปตากกันเด้อ ครับทุเออเออดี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 คิงนั่นนะซักให้มันหมดหมดเนอะแล้วก็เฝ้าวัดดีๆก็เดี๋ยวตู้จะไปละ
ครับผม
กะต้ำป๋าก็ซักผ้าซักครัวให้ตุเจ้า แล้วก็เอาไปตากไว้ตามหมู่ข่วงวัด แต่ว่ามันอยู่บ่สุข คิดกึดแก้แค้นตุเจ้า มันก็เลยเอางาขี้ม้อนกับน้ำอ้อยมากวนซุนกัน ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อน พอบดีนี่ก็ยังกับขี้หมาเนี่ย เสร็จแล้วมันก็ไปวางไว้บนสบงตุเจ้ากลางแดดปุ่น ส่วนตัวมันก็ลบเข้าไปลับอยู่ในกุฏิปุ่นเหีย
โอ้อิดเฮ้ยโอ้ไปกิจนิมนต์มาทุกเจ้าวัดเหนือก็บัดใจทุกเจ้าวัดใต้ก็บ่จ้างโอ้เตะทำมายังกันก็บ่ฮู้โอ้ พุทโธธัมโมสังโฆ อันยังล่ำเรือบ่นี่ โอ้หมาที่ไหนมาขี้ใส่ผ้านี่ไอ้กระน้ำป่า คิงไม่ไหนมาพอนี่เราเข้าใจไหมเว้ย
ในเรื่องแล้ว
ไอ้ยังครับตู้ น่ะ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 คิงยังมาถามแหมกะคิงลำพอนี่เราเนี่ยเนี่ยเนี่ยขี้หมาเนี่ยคิงหันก็ ซักผ้าแล้วยังบอกเฝ้าปล่อยให้หมาขี้ใส่ผ้าอย่าดีละดีละเมื่อคิงเป็นโตนี่คิงก็กินขี้หมาให้หมดแต่เดียวนี่เนอะ
ฮะ กินขี้หมา
เออ
จะได้กินขี้หมานี่มันขี้หมานะตู้
นั่นน่ะเนี่ยเนี่ยถ้าคิงบักกินเนี่ยถ้าจะเคี่ยนแทนบปอถ้าจะบุ๊บคิงตัวเนอะ
อ่ากินก็กินครับตู้กินกินกิน
อืม
กะต้ำป๋านั่งกินน้ำอ้อยกับงาหันอย่างสบายใจ กินเอากินเอา
โอ้ยนี่มันกิน
ตุเจ้าก็นั่งพอ
ไอ้นี่มันยังกินได้อย่างไร เฮ้มันยังดูเป็นดูดีดูลำคิงลำเต็มตีกันแบบ
โอ้โหเหมาะขนาดตู้
ฮะ
รสชาติมันตึงปอกมาถูกได้บ่ฮู้
นี่กัน โอ้ย
ของอย่างนี้บ่ลองบ่ฮู้
โอ้ยลองสักกำลองสักกำอ่ะเอาเอาชิมชิมพอหน่อยนะเอาเอา โอ้มันยังมาหวานว่ะโอ้ขอขอให้หน่อยขอหน่อย เอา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  มันเป็นหมาไปป่ะเนี่ย
มันหมายาคำผงบ้านใต้เนี่ยครับเนี่ย
จ้ะ
เพราะมันเติมมาบ้านเฮานี่หลายวันหลายเตือนแล้วรู้
เออเอาอีนี่กว่าคิงคิงไปย่ำมันมาเนอะขี้มันลำเหมือนเลยโอ้โหโอ้โหมันหล่นมาหล่นมาเกิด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 ยับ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 เข้าไปในห้องสกายสกายสกายยับยับยับ
เออ
กะต้ำป๋าก็ยับหมาเข้าไปในห้อง แล้วก็บุบหมาจนขี้แตกขี้แตน เหี่ยเบอะเหี่ยเบอเต็มห้อง
โอ้นี่นี่นี่ได้ละเฮ้ยได้ละโอ้ยคิงไปเอาถ้วยมากรอบใส่ขจายขจายเอาถ้วยมา
อ๋อตุ๊ปี กินเตอร์ห้อมกินละ
เฮ้ยแล้วคิงอย่ามากิน
ฮะตะกี้อิ่มละกินเตอร์
เอ้ยโอ้จางเตอะตามสบายของดีบ่กินก็ตามใจ โอ้ อันนี้มันอย่ามาลำเหมือนตะกี้บ่ะมันอย่ามาเหม็น
<laughs> ผมบอกโหนะ ก็มามามันเป็นมาตัวเดียวกับน้ำใจกะ
ปรากฏว่าตุ๊เจ้าก็โดนกะต้ำป๋าจุกินขี้หมาแหมจนได้